แปลงหญ้าแพงโกล่า บ้านสวนเคียงน้ำ แม่ครูกฤษณา พิกัดบ้านหนองเขื่อน ตำบลเขวาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม หญ้าแพงโกล่า มาดี มีสุข